กรมราชทัณฑ์ โดยสถาบันพัฒนาข้าราชการราชทัณฑ์ ดำเนินการจัดฝึกอบรม หลักสูตรเจ้าพนักงานเรือนจำ ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เพื่อเสริมสร้างทักษะการปฏิบัติงานเรือนจำ ให้ข้าราชการราชทัณฑ์บรรจุใหม่ สามารถปฏิบัติงานตามหลักมาตรฐานสากล หลักสิทธิมนุษยชน และนโยบาย หก เสาหลักสู่อนาคตกรมราชทัณฑ์ Key Foundation มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ดำเนินการฝึกอบรมในรูปแบบผสมผสาน Hybrid Training ระหว่างวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลาการฝึกอบรม แปด สัปดาห์ ช่วงที่ หนึ่ง การฝึกอบรมภาคทฤษฎีในรูปแบบออนไลน์ หัวข้อวิชา โครงการพระราชทาน และพระมหากรุณาธิคุณ ข้อกฎหมาย กฎ ระเบียบ แนวทางการปฏิบัติงานเรือนจำ การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามมาตรฐานสากล หลักคุณธรรมและธรรมาภิบาล วินัยข้าราชการราชทัณฑ์ การสื่อสารยุคดิจิทัล โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญภายในและภายนอกกรมราชทัณฑ์ จำนวน หนึ่ง สัปดาห์ ช่วงที่ สอง การฝึกอบรมรูปแบบ e-learning ห้า หลักสูตร จำนวน หนึ่ง สัปดาห์ ณ สถาบันพัฒนาข้าราชการราชทัณฑ์ จังหวัดนนทบุรี ช่วงที่ สาม การฝึกอบรมภาคทฤษฎี และการฝึกอบรมภาคปฏิบัติ รูปแบบออนไซต์ จำนวน สี่ สัปดาห์ ภาคทฤษฎี ในหัวข้อวิชา นโยบายกรมราชทัณฑ์ ด้านทัณฑวิทยา ด้านทัณฑปฏิบัติ ด้านพัฒนาพฤตินิสัย หลักจิตวิทยาในการปฏิบัติงานเรือนจำ โดยคณะผู้บริหารกรมราชทัณฑ์
กระทิงสามบกหนึ่งบกหนึ่งจากกระทิง
การฝึกภาคปฏิบัติในหัวข้อวิชา การรับตัวผู้ต้องขัง การจำแนกลักษณะผู้ต้องขัง งานทะเบียนเรือนจำ งานประตูเรือนจำ การควบคุมผู้ต้องขังภายในและภายนอกเรือนจำ การตรวจค้นจู่โจม การควบคุมเหตุไม่สงบภายในเรือนจำ วัตถุพยาน และสถานที่เกิดเหตุเพื่อการตรวจพิสูจน์ อาวุธศึกษา
นายสิริโชค ตันติเจริญศิริ ผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครราชสีมา ประธานเปิดแผนและกล่าว
ตอนเรียงหนึ่งข้าข้าพเจ้า นี่ นับตลอด นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
โดยการฝึกอบรมในรูปแบบการจำลองสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในเรือนจำ โดยคณะครูฝึกเรือนจำ คณะครูฝึกชุดปฏิบัติการพิเศษกองทัณฑวิทยา คณะครูฝึกตำรวจภูธรภาคสาม และคณะครูฝึกสถาบันพัฒนาข้าราชการราชทัณฑ์ ณ ศูนย์ฝึกอบรมข้าราชการราชทัณฑ์ ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา ช่วงที่ สี่ การฝึกปฏิบัติงานภายในเรือนจำ ทัณฑสถาน จำนวน สอง สัปดาห์ และช่วงที่ ห้า การปัจฉิมนิเทศ การนำเสนอผลสัมฤทธิ์ การทำรายงานกลุ่ม การทำรายงานรายบุคคล สรุปผลการเรียนในแต่ละหัวข้อวิชา และการรายงานผลการปฏิบัติงานเรือนจำ
พวกเราราชทัณฑ์ช่วยป้องกันภัยให้สังคม ร่มเย็นชื่นชมช่วยอบรมคนที่มองมัวให้ทำสิ่งดีหลบหลีกหนีเรื่องการทำชั่วขอให้คนไทยช่วยตัวตลอดครอบครัวผ่องใส พวกเราราชทัณฑ์ต่างมุ่งมั่นประกอบกรรมดีจิตใจโคดีเพื่อหน้าที่ระเบียบวินัยอยู่เวรอยู่ยามไม่เคยพักคิดเกรงกลัวใครถึงจะลำบากเพียงไหนเราอดทนได้ไม่หวั่น เราทำดีถึงจะ